สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สาครแฟนเพจนะครับผมกับคลิปนี้ทักทายพี่น้องตอนเวลาห้าโมงแลงครับผม ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแลงแล้วมื้อนี้สิออกมาเฮ็ดสวนมาเฮ็ดคอนเทนต์จักหน่อยนะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผม เป็นวันหยุดนะครับก็ บ่รู้บ่มีแนวเฮ็ด บรรยากาศก็ยังแดดอยู่เลย เดี๋ยวมื้อนี้สิพา มาหาแนวเฮ็ดสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับสวน ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นะครับคลิปนี้สิออกไปหา เอ่อ อิหยังก่อ ภาชนะเหลือใช้นะครับผมสิ่งของที่เกาหลีเขาเอามาถิ้มเพื่อที่เราจะเอามาปลูกผักนะครับมื้อนี้มาเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเอ่อปลูกผักจาก เอ่อ วภาชนะเหลือใช้อิหยังประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิมีหยังมาแหน่ครับผม นี่ก็คือกอง บ่แม่นกองขยะนะครับเป็นกอง พวก เศษ อิหยังต่างๆที่ มันเหลือใช้ของเขานะครับหรือว่าเขาสิเอามาถิ้มอิหยังก็บ่รู้จักนะครับผม เดี๋ยวเรามาหาเบิ่งว่า สิมีอิหยังน่านำไปปลูกผักบ่ครับมื้อนี้ เป็นพวกเศษท่อ มีถังนะครับ บ่รู้ว่าถังอิหยัง ถัง ขออนุญาตเบิ่งนะ เอ้ยเป็นของที่เขาเอามาทิ้งนะครับแต่ว่าผมว่ามองว่ามันน่าจะใช้ได้นะ เอาไปปลูกผัก จักหน่อยหั้นนะ นั่นบ่รู้ว่า ถังเขาปาดแล้ว เออน่าจะใช้ได้นะ ฮะลองเบิ่ง ทางในก็มีถัง ถังสีใบหนึ่งครับ แต่ว่า โอ้ขี้คร้านหมุนไปเอา เบาละ มื้อรุ่นจั่งค่อยมาเฮ็ด นี่ครับ ถังเขาปาดแล้ว ก็น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกทางนี้กันนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเนี่ยที่เขาเอาพวกเศษไม้เศษอะไรมาเศษโต๊ะเศษเต๊อะมายังใช้ได้เด้อครับเนี่ย ก็นะ เออ นั่น เก้าอี้ก็ยังใช้ได้ครับ แต่ว่าก็จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยัง เบา โต๊ะ มาเบิ่งถังอิหยังนี่ครับ ใช้ได้บ่นี่ถัง อ๋อมันก็บ่ได้แตกเด้อครับพี่น้อง อืม บ่แตกเด้อล่ะ ใส่ได้ อ่ะเอา นี่ก็มีขี้ดินหน่อยนึงไปล้างก่อนโอเค มื้อนี้เก็บได้สองใบ นี่ โอ้ไปใส่น้ำมันเฮาดีครับพี่น้องครับนี่ นี่เดี๋ยวฟ้ามันแทนมันนี่ ฝาถังวะ เราไปเบิ่งครับว่ามันสิใส่กันได้ปะ โอ้ยพอดีเลยครับพี่น้อง พอดีเป๊ะเลย ฮะได้กัน เนี่ยมันเป็นถังเหลือบ้านเฮาล่ะ ฮะเดี๋ยวเฮาสินำไปปลูกผักกับพี่น้องครับบัด อันนี้ก็บ่รู้เอาไปซะก่อน ใส่ยังได้ก็จังค่อยว่ากันทีหลัง นี่แหละครับเมืองนอกของเหลือใช้ โอ้ยไปบ่ได้เด้อบัดนี้ ครับนี่ก็คือ ภาชนะหรือว่าวัสดุที่เหลือใช้ทั้งหมดนะครับที่ผมไปหานำเก็บมาแต่ว่าผมบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งนะครับนี่ถัง พวก อิหยังต่างๆที่มันเหลือใช้นะครับกระถางสองใบนี่เขาเอามาทิ้งอยู่ถังขยะครับพี่น้อง อืมเศษไม้ นี่ พวกนี้ก็เป็นมันถ้าเขามีหลอดไฟครับอยู่นี่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเอาตั้งหม้องใด ไอ้ตัวนั้นก็เป็นไม้ เศษไม้ เนี่ย กระถาง ตัวนั้นก็เป็นกระถางเก่าแตกครับพี่น้องครับ กระถางเก่า มันแตกเขามันทิ้งก็มันก็ใช้ได้ ก็สามารถใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง ทำนี่สิจังใดกันเนี่ยครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ เสียวใส่หม้องนี่ซื้อนี่แหละครับนี่มุมนี่พอดี เดี๋ยวมาจัดแจงกันว่าสิเฮ็ดจังใด ครับผมก็ได้ อิฐมาห้องใต้ไว้ จากนั้นผมก็สิตักดินมาใส่นะครับผมมัน เอาดินจากไอ้ อันนี้มาใส่ เนี่ยครับ ปลูก ผักในภาชนะเหลือใช้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปตักดินกันครับผมมัน เอาผมก็ใส่ดินเสร็จแล้วครับบัดพี่น้องเดี๋ยวเราสิไป หยอดเอาเบี้ยคะน้านะครับ ครับโกยให้มันได้ เข้ากันสุดยอดเลย ดินดีดีครับดินบ้านเขา เนี่ย ที่เขาปลูกได้แล้วครับได้กินแล้ว มันไร ย้อนมองที่ที่มันที่ที่ ออกเดี๋ยวมันจะบ่ใหญ่ นี่ครับ เอ ครับ ต้นมันใหญ่แล้วล่ะ ต้น อ่ะเราจะมาปลูกคะน้ากันครับตอนนี้ก็ห้าโมงแลง เวลาก็พอดี เนี่ย
ใหญ่ๆ
เจ็ดต้น
โอ้
ตามหลุมเลยไอ้ตามหลุมเลยประมาณนั้นล่ะมันจะได้พอดี เอพอดี
จะคุมกินดี
อืม เจ็ดต้นครับทั้งเบิด อืม งามตัว ใส่ได้โดนได้ทั้งทุ่มนี่ โอ้เนาะ ถึงก็ได้
อืมได้ไปเก็บดีว่ะ
อืม
ว่าต้นใหญ่ได้บัดใหญ่สา
ได้ได้
ใหญ่เด้
อืม ดึงเอาซุ่มใหญ่ดีมากมันที่
ขนาดต้นมันสิใหญ่เด้บัดนี้ ได้ว่ามันสิว่าอันนั้นบ่
ปลูกคะน้าจากภาชนะเหลือใช้ครับพี่น้องคลิปนี้ เฮ็ดคอนเทนต์คิดคอนเทนต์บ่ออกหาแนวเฮ็ด
นี่ต้นนี้ว่าว่า ไปถึงที่ที่
สองต้น
บ่
เดี๋ยว นี่หลุมหนึ่ง
คุณบ่
หลุมนั้นหลุมหนึ่ง
เอาเอา แวะข้างๆสักหน่อยเนาะ
อืม
นี่ข้างๆนี่
ถังก็ดีดีเสียดายเสียดายหน่อยเนาะ ถึงก็ได้
เอาไปคือหาถังเลยมีกี่ดิน
อันนี้เขาปาดไว้ให้ซื้อดินี่มันไม่ได้เอาเอามาถามมาปาดยางผมก็บ่ปาดเอาเสื้อ
ปาดยากเนาะ
ปาดยากเนาะแนวปาดก็บ่มี บ้านอัน มันอุปกรณ์บ่ได้ครบคือบ้านเราเด้
มันก็
อ้าวพี่น้องครับ
มันก็มีแต่ของสั่งเขาซื้อ
อืมเจ็ดต้นครบพอดีเหมาะงามแฮงโบ้ย คักบ่บาด เอาใส่แต่ต้นใหญ่ๆเลย ตัวเร็ว
มันนี่หักบ่
อ่ะครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้คอนเทนต์ นี่ละคอนเทนต์บ่มีแนวเฮ็ดกับเกี่ยวกับสวนกับนี่ก็ หาแนวมาปลูกกันล่ะครับนี่ นี่แม่นหมด บ่ได้ถ่ายไว้ งามๆครับสวน สวนเกษตรอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ งามๆครับพี่น้องครับมื้อนี้ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ